นักข่าวพลเมืองวันนี้ติดตามความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาความยากจนในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ กับโรงเรียนผักปลอดภัยไร้จนในอำเภอนามนค่ะ เป็นการเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้มีรายได้น้อยเข้ามาพัฒนาอาชีพ ติดตามกับนักข่าวพลเมืองสาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ
การส่งเสริมให้ผู้มีรายได้น้อยเข้าถึงอาชีพและพัฒนาทักษะเป็นปัจจัยสำคัญในการเพิ่มรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิต นี่จึงเป็นที่มาของการตั้งโรงเรียนผักปลอดภัยไร้จน ขึ้นที่อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดโอกาสให้กลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็นนักเรียนเพื่อพัฒนาอาชีพและรวมกลุ่มในการปลูกผักปลอดภัยเพื่อจำหน่าย
ก็สอนทุกขั้นตอนที่จะทำให้สามารถปลูกผักได้อย่างเช่นการเตรียมดินนะฮะ
อืม
การเตรียมเมล็ดพันธุ์นะครับ การทำปุ๋ย แม้กระทั่งเรื่องของการจำหน่ายด้วยนะครับ ในเรื่องของการจำหน่ายทางออนไลน์อย่างเงี้ยเราก็จะมีสอนด้วย
อืม
คนที่เป็นครูเนี่ยก็คือสมาชิกที่ปลูกผักอยู่ที่นี่นะฮะเขาปลูกจนเชี่ยวชาญจนเก่ง ถือว่าเป็นครูเนาะ
อืม
แล้วก็เขาก็จะจับคู่กับคนยากจนนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งเพื่อที่จะไปเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็สอนให้สามารถที่จะปลูกผักปลอดภัย เพื่อที่จะ กินในครัวเรือนตัวเองด้วย แล้วก็ เหลือจำหน่ายได้นะครับ
อืม
โรงเรียนผักปลอดภัยไร้จนแห่งนี้ เน้นหลักสูตรลงมือปฏิบัติและการถ่ายทอดองค์ความรู้ ตั้งแต่การเตรียมดิน การปลูกไปจนถึงการจำหน่าย คอยให้คำแนะนำ พาทำตลอดกระบวนการ
ที่เขามาเฮ็ดตรงนี้ก็ญ้อนว่าเจ้าของบ่มีที่ทำกินแหมค่ะ เพิ่นก็เลยมีโครงการนี้เข้ามา เพิ่นเลยไปชวนสมาชิกเข้ามาเฮ็ด ซึ่งซึ่งครอบครัวหนูก็อยากเฮ็ดอยู่แล้ว เพราะว่า อั่น ครอบครัวยากจนบ่มีที่ทำกินเป็นของเจ้าของ
โอกาสบางเทื่อมันก็บ่มีหลาย
อืม
เนาะถือว่าโครงการนี้ได้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับ นักเรียนที่เข้ามาทางทางเราที่จะเป็นพี่เลี้ยงนี่ไอ้ก็สิเต็มที่ให้เพิ่นคือกันในในในเรื่องของการปลูก ในเรื่องของการดูแลรักษาแล้วก็จนถึงช่วงเอ่อ ขายจั่งซี้แหม
ไม่เพียงการรวมกลุ่มปลูกผักเท่านั้น กลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่เข้าร่วมยังสามารถเทียบประสบการณ์และผลสำเร็จจากการปลูกผัก เพื่อแปลงไปเป็นหน่วยกิตในการเรียนต่อในระดับสูงที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้อีกด้วย
ก็ประเมินได้อยู่อยู่สามขั้นตอนนะฮะอันแรกก็คือประเมินจากผลผลิต
อืม อืม
นะครับ ผลผลิตก็คือเขาสามารถปลูกแล้วมีผักมีอะไรงดงามนะฮะ พร้อมขายได้ไหม อันที่สองเนี่ยก็คือผลลัพธ์
อืม
ผลลัพธ์ก็คือว่าพอปลูกผักได้เขาก็ต้องมีรายได้
อืม
เนาะ มีรายได้แล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัว แล้วผลกระทบก็คือว่าชีวิตเขาดีขึ้น
อืม
นะครับ ก็คือจากจนแล้วก็ จนน้อยลงหรือว่าอาจจะหายจนเลยก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัววัดอย่างหนึ่งที่จะเอามาใช้ในการที่จะบอกว่าผ่านโรงเรียนนี้แล้วอะไรเงี้ยครับ
โรงเรียนปลูกผักปลอดภัยไร้จน เป็นหนึ่งในความพยายามเดินหน้าแก้ไขปัญหาความยากจนในจังหวัดกาฬสินธุ์ กำลังเดินหน้านำร่องแก้ไขปัญหาความยากจนใน สาม อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมือง อำเภอนามน อำเภอสหัสขันธ์ เพื่อออกแบบแนวทางยกระดับรายได้ และแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่ นักข่าวพลเมือง สาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ รายงาน